ผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในรายการของอะไรไม่รู้ วันนี้ก็ จะมา ทำให้เราก็เป็นเอสมันอาคีได้เอามันก็ไม่เชิงหรอกนะ นี่มาต้องมีมาตัว M ตรงนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย มาวิธีก็คือกด M กดนี่ อาจจะทันไหมอ่ะกด M แล้วก็กดตรงที่มีดาบไขว้กับ อันนี้นะครับ แล้วก็ มาเลื่อนลงมาเห็น spawn ไหมครับ กดตรงเนี่ยครับ E N T I T I E S อะไรตรงนี้ครับอ่ะกดไป กด Fireball S มาโอเค ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  นั่นแหละแหลกเลยนะครับห้ามปลาแบบผมนะครับ มาพอจะเข้ามา ผมจะใช้อย่างอื่นบ้างนะครับ มันจะมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ มาต่อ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  มันยังช้าจังเลย มาเรามาเข้าใหม่ มามามาจะสมัยจะสมัย เข้ามาแล้วมา เราเล่นเหมือนเดิม เอาลืมปรับเป็นอันนั้นไม่เป็นไร มากดที่เดิม กด Enter ถ้าเรากด ดับไอเทมคืออะไร แต่ว่าอาจจะมีบั๊กอยู่มั้ง
ทำไมเล่นแข็งเนี่ยโรส นี่พี่ไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้นโรสทำไมอ่ะไม่เคยมีความรักเหรอเล่นแบบเนี้ย เลขาผมมีแฟนมาหลายคนไง
งั้นขอไปอันอื่นแล้วกัน มากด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 เลเวลเต็ม กดนี่ arrow คืออะไร อะไรอ๋อเข้าใจละ ไม่เป็นไร arrow มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ผมชอบ ฮะ กิบอะไร ผมจะมาลองเองบ้าง ฮึบ เนี่ยมาแคสอ๋อมาแคสมาแคสเข้าใจละ มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ อะไร painting คืออะไรเหรอ เป็นทิ้ง
ยายสกุลมันไม่ยอมเอา มันบอก
Painting painting
เดี๋ยววันหน้าให้แม่ภูมิมาเลี้ยงก็แล้วกันเขาบอก
มาสโนบอลนี่สนุกเลย
ขี่มอไซค์มาส่งอีกต่างหาก
จะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่แล้วเอสมาเอสมันอะคีแรงสุดนะครับ
แม่ เจมมา
อ๋ออันนี้แรงสุดของแท้
เดี๋ยวให้ไอ้
ชงกลายเป็น
แม่แอร์มาเลี้ยง
ฟิกบี
ให้แม่ภูมิมาเลี้ยงอีกแล้วกัน
้ เปียง
แม่เจม
มา
ไอ้แม่ยายสกุลก็บอกใครใครเป็นคนชมพู่ก็จำไว้นะ
มามามา ดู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 
ก็คนสวยไงคนสุดสวย
ดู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  มา
แม่ภูมิคงจะรู้แล้วว่า
จบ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 
คนสุดสวยนี่ใคร
นะต่อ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 
มันก็อาจหลายรอบจังเลย
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เมื่อกี้ก็อาจไปแล้วรอบหนึ่ง
เนี่ยแรงสุดแล้ว อ้าวก็ไม่ใช่ไม่เข้าใจเหรอ S มาโอเค อ๋ออันนี้มันไม่เป็นไร ฟรึบ ย่อมัดโอเค เป็นมอดวันพีได้เลยนะเนี่ย มอดเอสไงมอดเอสเข้าใจไหมโอเคเจ้าจงไม่ ฉันจะคล้องโลกอยากกินเนื้อย่างจังอ่ะ เจ้ามีเนื้อให้ฉันไหมไม่ ไม่มีเหรอนี่อะไรอ่ะ ไม่ฉันกลายเป็น
บ้าน
ฉันกำลังจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าเราแล้วนายหายไปไหนอ่ะ
ราคา50
ฉันตายแล้ว
ถึง 160 ล้าน
อ่ะ
มีข่าวพังลงมาหมดเลย
อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยอย่ามาทำอะไรฉันเนาะ
บ่ อันนี้บ้านน่ะ
ฉันอยากกินเนื้อนายอ่ะ
ราคา 50ถึง160ล้าน
ไม่ได้ไม่ได้หรอไม่ได้
อยู่แถวพระรามสองตรงไหนน้อ
ไม่ได้ มาต่อต่อต่อ ให้ ฉันอยากได้คนแก่ไม่ให้ ไม่ให้หรอกไม่ให้
อยู่จั่งใด ราคา 160 ล้าน
ไม่ให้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  ระยำ ระยำเราลูกรอด มา นี่คือการตัดไม้ทำลายป่าแบบ ไม่ธรรมดา ไป ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็แหลกแล้วก็เด้งนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับชอบอย่าลืมไลค์แชร์ and Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ